เลี่ยงสามน้ำเท่ากับหลีกเลี่ยงห่างไกลจากโรคไตค่ะทุกคน ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาเรากินอาหารเนาะแล้วมีน้ำซุปแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงจากการซดน้ำซุปค่ะทุกคน ข้อที่สองหลีกเลี่ยงจากน้ำจิ้มนะคะ ไม่ว่าจะไปกินไก่ทอดนะคะ ก็ไม่ควรที่จะใส่น้ำจิ้มเยอะนะคะ หรือหากไม่ใส่ได้ยิ่งดีนะคะ ทุกคนจะทำให้ลดปริมาณการได้รับโซเดียมจากพวกน้ำจิ้มทั้งหลายนะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ หลีกเลี่ยงจากน้ำต้มสมุนไพรนะคะ เนื่องจากว่าหากเรา กินน้ำต้มสมุนไพรบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไปซื้อจากที่เขาต้มมาแล้วนะคะ หรือซื้อจากที่ว่าเขาทำเป็นตำรับอยู่นะคะ ว่าอ่าอันนี้แก้อันนู้นอันนี้นะคะ หากคุณไปซื้อจากร้านที่ไม่ได้รับมาตรฐาน ก็อาจจะทำให้ได้รับ โลหะหนักอันอื่นเข้าไปทำให้เป็นอันตรายต่อไตคุณได้เช่นกัน